มันเป็นทุกข์ก็แค่พยายามไป อย่างมีคนหนึ่ง ทหาร ตำรวจตชด.นี่ไม่ยิงคนตามชายแดนตาย หลวงพ่อ ยิงพวกนี้ตายมันบาปไหม โอ้นะแต่พูดตามพระพุทธเจ้าต้องก็มันบาป
ครับ
ทำไมจะบาปผมทำงานตามหน้าที่ของผม เขาตั้งโรงฆ่าสัตว์ไว้ คุณไปสมัครเป็นคนฆ่าสัตว์ ในโรงฆ่าสัตว์นั้นคุณก็ได้ฆ่าสัตว์เท่านั้น ทำไมจึงจะฆ่าสัตว์มันบาปไหม เขาทำงานตามหน้าที่ของเขา เขาไปตั้งหน้าที่ในโรงฆ่าสัตว์ สัตว์ในนั้นก็ต้องหน้าที่ของเราจะต้องฆ่านั่นก็ไม่บาปอีก อันนี้ก็เหมือนกันบาปมันเป็นอยู่อย่างนั้น มันถึงในลดในลบในป้นกันก็เพราะมันบาปนั่นเองแหละเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้น เขาก็มาคิดเขาว่าเขาทำงานตามหน้าที่ของเขาไม่บาปนี้เนี่ยอย่างนี้ เราเป็นคนฆ่าสัตว์ในโรงฆ่าสัตว์นะเราไปสมัครงานในตรงนั้น เราก็ได้เขาก็ให้เราทำก็เป็นหน้าที่ของเรา เราไปลงจุดนั้นแล้วก็เขาทำอยู่อย่างนั้นเราไม่รู้เรื่องนะ มันก็บาปอย่างนี้ มันก็ผิดตามธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น เรื่องของมันเป็นอย่างนี้